สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ที่ญี่ปุ่นประมาณ3องศานะครับก็ตอนนี้3องศาแล้วก็อยู่เวลาประมาณ 9:40 น.นะครับที่ประเทศไทยประมาณกี่โมงประมาณ ไม่ใช่9โมงนี่ 8:40 น.ที่เมืองไทยก็ประมาณ 7:40 น.นะสวัสดีตอนเช้ามาให้กำลังใจเพื่อนๆครับนะครับรอบข้างจะเป็นไงเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่ประมาณนี้รอบข้างอย่างเงี้ย ตึ๊ดๆๆๆนะฮะคนกำลังจะไปทำงานกันนะฮะขึ้นรถไฟกันอันนี้อยู่ที่สถานีนะครับสถานี เอาบอไดอยู่แถวโยโกฮาม่านะครับเดี๋ยววันนี้จะไปถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่องนะฮะ <coughs> คนชรานะครับคนชราสวัสดีครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างสวัสดีเช้าครับ <coughs> โอเคแล้วยังไงวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอะไรผมได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งครับเป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องครับพระพุทธเจ้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพระพุทธเจ้าของประเทศไทยกับพระพุทธเจ้าของประเทศญี่ปุ่นนะฮะที่บอกว่าเอ้ยมหายานเป็นยังไงหินยานเป็นยังไงอย่างงู้นอย่างนี้เป็นยังไงแล้วความคิดเป็นยังไง <coughs> แล้วปัจจุบันนี้ประเทศญี่ปุ่นนะฮะหลายคนถามว่ามีศาสนาไหมเขาบอกว่าเขาไม่มีศาสนางงไหมฮะ ไม่มีศาสนาแล้วอะไรคือการค้ำจุนให้เขาอยู่ในระเบียบวินัยแล้วอะไรในการค้ำจุนให้มีชีวิตที่ดีแล้วทำไมไม่มีขโมยหรือมีขโมยน้อย <coughs> แล้วศาสนาคืออะไรผมก็เลยนะฮะได้หนังสือเล่มหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาแต่วันนี้ผมไม่ได้เอามานะครับอีกประมาณ5นาทีเดี๋ยวผมจะต้องไปแล้วแต่ว่าผมจะต้องมา <coughs> ขอคุยกับเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะครับให้กำลังใจเพื่อนๆก็นะฮะเพราะอะไรเพราะผมเนี่ย เห็นแปลกๆหลายอย่างครับไม่ได้หมายถึงว่าดีหรือไม่ดีนะครับวันนั้นผมขึ้นแท็กซี่ครับขึ้นแท็กซี่ไปสุวรรณภูมิหรือขึ้นแท็กซี่ไปต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยผมเห็นคนที่ขับแท็กซี่เนี่ย <coughs> ก็เปิดช่อง วิทยุนะเป็นเปิดช่องให้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง พระพุทธ เกี่ยวกับเรื่องพระพุทธเจ้า <coughs> นะก็มีพระที่บอกว่าอะไรฮะผมจำได้เลยผมว่าอะไร คนที่ นะฮะ บอกว่าขโมยเนี่ยนะฮะขโมย นะฮะมาจากไหนก็คือขโมยก็คือตัวเองทำตัวแบบว่าอวดของเยอะโชว์ของเยอะก็ทำให้ขโมยเข้าเยอะแสดงว่าตัวเอง เป็นคนไม่ดีอย่างเงี้ย ตัวเองโชว์เยอะตัวเองโชว์ให้คนอื่นได้โลภมากโชว์ให้ตัวเองได้เห็นเยอะก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่ดีมีผมพูดอย่างนี้ผมก็เลยงงนะฮะนี่ประเทศไทยที่ผมเห็นนะฮะไม่ได้หมายถึงว่าใครถูกใครผิดก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เราถูกขโมยเพราะว่าเราโชว์ของเยอะเหรอเราถูกขโมยเพราะเราใส่ชุดหรูเหรอเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เราอยากจะทำอะไรมันเป็นอิสระของเราไม่ใช่เหรออย่างเงี้ยฮะไม่มีใครถูกใครผิดนะฮะแล้วก็มีอีกครับมีบอกว่าคนที่แต่งเนื้อแต่งน้อยห่มน้อยทำให้ถูกข่มขืนก็เพราะตัวเองแต่งน้อยห่มน้อยเหรอเฮ้ยแต่งน้อยห่มน้อยทำให้ถูกข่มขืนเหรอแล้ว เราอยากแต่งอะไรเป็นเรื่องของเราไม่ใช่เหรอแล้วพระพุทธเป็นยังไง แล้ว <coughs> ก็เลยมานะฮะที่มาที่ไปของผมทำให้ผม อยากจะดูว่าไม่เคยดูหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนะฮะ <coughs> พุทธเจ้าเลยผมก็เลยอยากมาดูนะครับเคยไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าแล้วเกี่ยวกับพระของญี่ปุ่น ก็เลยอยากจะมาดูว่าพระพุทธเจ้าของญี่ปุ่นเป็นยังไงเรื่องราวเป็นยังไงก็เลยมาเริ่มอ่านพอเริ่มอ่านเนี่ยตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ยจะค่อยๆทุกเช้านะถ้ามีเวลาผมก่อนถ่ายทำรายการเนี่ย <coughs> ผมจะพยายามที่จะนะฮะ มาเล่าเรื่องราวต่างๆมาให้เพื่อนๆผมมีเวลาอีก1 นาทีครับ <coughs> เพราะทีมงานเขาจะมา หาผมแล้วนะฮะ ดังนั้นครับ ก็นะฮะ ใช่ ในหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่ผมอยากรู้ว่าของญี่ปุ่นเป็นยังไง เรื่องของญี่ปุ่นเป็นยังไงเพราะฉะนั้นก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าของญี่ปุ่นเขาเป็นยังไง ก็หนึ่งในนั้นนะเหลือเวลา1 นาทีพูดถึงเรื่อง <coughs> ฮะพูดถึงเรื่องอะไรดีหรือผมไม่มีเวลาเขาจะมารับผมแล้วนะ มารับผมแล้ว ใช่พูดถึงเรื่องนินทานะฮะเขาบอกว่าคนฉลาดเนี่ยนะฮะ อ่ะนี่ข้อคิดของญี่ปุ่นนะครับบอกว่า เวลามีคนพูดร้ายมีคนนินทาหรือมีคนมากล่าวร้ายเรานะฮะให้เราคิดว่าการกล่าวร้ายเราหรือการที่พูดไม่ดีกับเราเนี่ยนะฮะ ให้เรารับในสิ่งที่ดีถ้าคนฉลาดเนี่ยไม่ว่าจะนินทาเราหรือจะด่าเราหรือจะชมเรานะฮะให้เรารับในสิ่งที่ดีของเราเช่นยกตัวอย่างเช่น นะฮะ สิ่งที่ดีของเราคืออะไรครับสิ่งที่ดีของเราคือ เขาว่าเราเนี่ยแล้วเราเรียนรู้อะไรจากสิ่งที่ว่าเรา นะฮะหรือไม่ก็ถ้าชมเราเราได้อะไรเราเหลืองเกินไปหรือเปล่า มันมีอย่างเงี้ยมันมีโหมดก็คือ <coughs> ผมบอกว่าเฮ้ยผมเจ๋งมีอยู่วันหนึ่งผมบอกผมเก่งเว้ยแล้วมีวันผมบอกผมไม่เก่งเว้ยคนก็มาถามผมว่าเฮ้ยคุณเก่งหรือคุณไม่เก่งกันแน่อย่างนี้ครับเวลาเราเก่งเนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีอารมณ์ที่ว่า เวลาเรา drop ตัวเราเองอ่ะเราไม่เก่ง เราก็บอกเฮ้ยเรามีของดีนี่หว่าเรามีของดีนี่หว่า นะฮะหรือถ้าเราคิดว่าเราไม่เก่งเนี่ย ตอนที่เราไม่เก่งเนี่ยนะฮะก็ตอนที่เราแบบว่าทะเยอทะยานเกินไปเฮ้ยฉันก็ทำธุรกิจหลายอย่างฉันมีธุรกิจหลายอย่างฉันมีอะไรที่สำเร็จเยอะเฮ้ย แต่พอเราไปได้มากเกินไปเนี่ยเราต้องดูก่อนว่ามีคนที่เก่งกว่าเราเยอะนะฉันยังไม่เก่งพอมันก็จะมี2โหมดอย่างนั้นดังนั้นไอ้2โหมดที่ว่านี้นะฮะ2โหมดที่ว่านี้มันต้องมีใช้ให้เป็น balance กันในพระพุทธเจ้าของญี่ปุ่นบอกนะฮะ <coughs> ก็คือถ้าเราเก่งไปแล้วเก่งมากๆไปแล้วเนี่ยอย่าทะเยอทะยานตัวเองเกินไป ว่าเราตัวเราเองเนี่ย นะครับตัวเราเองเนี่ย มันเก่งเกินไปแล้วจะมองมันจะไม่ทำให้ตัวเองอ่ะเติบโตนะฮะไม่ทำให้เราตัวเองเติบโตและถ้าเรารู้สึกว่าเราด้อยเกินไปเราก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบว่าเราไม่มั่นใจเราไม่มีพลังนะฮะเราต้องดูข้อดีของเราบ้างว่าเรามีอะไรบ้างที่ทำให้ตัวเราเองนะฮะ มีพลังให้กับตัวเราเองนี่คือข้อคิดในตอนเช้าของพระพุทธเจ้าของญี่ปุ่นครับถ้าเป็นประโยชน์ฝากแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะเดี๋ยวผมต้องไปแล้วฮะโอเคแล้วเจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ